อืม
เออผมช่วย
อืม
เออ ให้ผมนึกว่าคุณจะขึ้นบันไดเองไม่ได้ซะอีกนะครับ
<chuckles> ฉันโกหกค่ะ ฉันอยากจับมือแล้วก็ทำมื้อเย็นให้คุณทานนะคะ <chuckles> นั่งก่อนค่ะ ฉันอยากทำกับข้าวให้คุณทานจริงๆ
เออ
<chuckles>
แต่ว่า
คุณจ้องฉันแบบอึ้งๆอยู่เหรอคะ
อ๋ออ๋อเปล่าครับเปล่า
เวลามองไม่เห็นจะยิ่งเห็นอะไรเยอะขึ้นไปอีกแล้วค่ะ เพราะว่าฉันมองไม่เห็น ฉันก็เลยบอกได้ว่าเสียงเพื่อลูกสาวของฉันเพราะแค่ไหนนะคะ <chuckles> คุณจะสัมผัสกลิ่นความหวังดีได้จากคนดีๆค่ะ นี่แหละชีวิต เสียสิ่งหนึ่งไปแต่ได้หลายอย่างกลับมา มาค่ะ นั่งก่อนค่ะ <chuckles> นั่งทานข้าวกันนะคะ
อ๋อครับ
มาค่ะ <chuckles> ทานให้อร่อยนะคะ ฉันทำอาหารเก่งนะ <chuckles> เชิญค่ะ <chuckles>
คุณจีซูโฮ ทำไม
<chuckles> กือริม แม่น่ะเป็นเพื่อนกับพ่อหนุ่มตัวร้ายแล้วนะ
แม่คะ
<chuckles>
แหมพูดอะไรเนี่ยคุณจีซูโฮไม่ใช่ตัวร้ายสักหน่อยอะ
ตัวร้ายใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่นะ
โอ้ <chuckles> อะ <chuckles> โอ้อ๋อนี่ค่ะ ทานนี่สิคะ
ครับ
<chuckles>
นี่ค่ะ
ขอบใจจ้า
อืม อืม
หอมจังเลย ว้าว โอ้ คุณแม่ครับ อยากกินซุปจัง
เข้ามาสิคะ
อ้าว